โยโยโยสวัสดีครับ เอฟ ซี คลึงลูกหนังทุกช่องทางอยู่กับพี่เจคลึงลูกหนังเหมือนเดิมก่อนดูคลิปนี้กดติดตามหรือยังและเหมือนเดิมคอมเมนต์คุยกันได้นะครับเอามาถึงค่ำคืนวันจันทร์ครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืนนะครับฟุตบอลสวีเดนออลสเวนคานครับเยอร์การ์เด้นอันดับสี่จะเปิดบ้านเจอกับมัลโม่อันดับสามเยอร์การ์เด้นยี่สิบเจ็ดแต้มจากการชนะแปดเสมอสามแพ้สี่นะครับเกมล่าสุดบุกชนะวานาโมสองต่อหนึ่งครับมีลูคัสเบิร์กวาวคุมตรงกลางครับแนวรุกมีโจเอลอาโซโรฮาริสราเดตินักกองหน้าเป็นโอลิเวอร์เบิร์กนะครับพร้อมลงล่าตาข่ายเจอกับมัลโม่สามสิบสี่แต้มจากการชนะสิบเอ็ดเสมอหนึ่งแพ้ไปสองเกมล่าสุดแพ้คาม่าให้กับมอร์บี้มาหนึ่งต่อสองนะครับสามแนวรุกนำโดยอีซักเทลินเซบาสเตียนนานาซี่ครับรวมไปถึงมุสตาฟาเซดานนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเยอร์การ์เด้นเอาชนะไปกลับในบ้าน สี่ศูนย์ เกมเยือนบุกชนะ สามสอง นะครับคู่นี้ก่อนเกมจริงๆใกล้เคียงมากครับแต่เขาอาจจะยังเชื่อเกรดบอลมัลโม่บุกมาเป็นต่อเล็กน้อยครับแต่ผมบอกเลยว่าจริงๆมัลโม่เนี่ยแผ่วตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้วนะครับจบอันดับเจ็ดส่วนเยอร์การ์เด้นคือรองแชมป์เก่าแล้วจะว่าไปช่วงนี้ฟอร์มเยอร์การ์เด้นก็ดีด้วยนะครับไม่แพ้มาเจ็ดเกมติดครับในขณะที่มัลโม่นัดที่แล้วเล่นในบ้านยังกล้าแพ้มอลบี้นะครับฟอร์มถือว่าแผ่วไปเยอะครับเกมแบบนี้เล่นในบ้านเยอร์การ์เด้นด้วยครับซื้อสองมุมวัดใจเยอร์การ์เด้นเลยครับพี่เจตมองว่าปิดประตูแพ้ไม่เสมอก็ชนะเลยครับให้เชียร์เยอร์การ์เด้นเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย